ช่วงนี้ฟุตบอลล้วนๆนะฮะรวมทั้งบอลไทยโตโยต้าลีกครับ
ใช่ อืม
ช่วงอะไรนะ
เจาะลึกกีฬาโลก
ดีมากไปเจอกันเลยครับ เรื่องแรกเลยนะ บอลไทยใช่ไหมได้แชมป์คิงคัพ
อือฮึ ครับ
นะแต่ว่า จะคัดบอลโลกรอบ 12 ทีมสุดท้ายของเอเชีย
อืม
มีประเด็นก็คือว่าท่านนายกสมาคมพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ย
ครับ
ท่าน เปิดรับบริจาค
อืม
ใช่ไหมฮะให้คนไทยเนี่ยบริจาคในชื่อว่าโครงการเพื่อฟุตบอลไทยไปบอลโลก
ครับ ครับคือตอนแรกมันมีข่าว ในทำนองลบว่าการใช้จ่ายหรือว่าเรื่องเงินเนี่ยมันมีปัญหาอยู่พอสมควร
ครับ ฮะ
นะเรื่องของการจ่ายดิวิชั่น2บ้างละของดิวิชั่น1พรีเมียร์ลีกบ้างละของไทยลีกบ้างละ
อืม ฮะ เออ เออ
นะครับแล้วก็ผุดโครงการนี้ขึ้นมา
อ่า
มันก็เลยเป็นกระแสวิจารณ์นี่ไงว่าเฮ้ยมันจะต้องมาขอให้คนช่วย <laughs> ทำอะไรเงี้ย
คือคนเนี่ยวิจารณ์ก็ได้แต่ว่าด้วยเหตุด้วยผลอย่าอคติ
เออ อืม
แล้วก็อย่าใช้คำรุนแรง
ครับ
ว่าเหมือนกับขอทานอะไรเงี้ยในเซเว่นซึ่งมันแรงเกินไป
อืม ใช่
ดิมันก็เชื่อว่าทั่วประเทศทั่วโลกนะโดยเฉพาะประเทศที่แบบกำลัง ที่จะ ทีมฟุตบอลก้าวสู่การไปฟุตบอลโลกเนี่ย
อืม
เขาก็เรื่องเงินทุนเรื่องการสนับสนุนเนี่ยมันสำคัญนะ
ว่าคุณท่านสมยศเนี่ยก็บอกก็มีทั่วโลกทีมใหญ่ๆนะประเทศใหญ่ๆอืม
เขาทำกัน เพราะว่าอยากจะให้คนไทยเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เงินบริจาคเนี่ยก็สามารถไปหักภาษีได้
อืม อืม
นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของ สมาคมฟุตบอลเนี่ยมันเหมือนคนละขั้ว
ครับ อืม
กำลัง ก้าวขึ้นมาอีกขั้วหนึ่งเขาก็เหมือนมีกองเชียร์อยู่
อืม
ก็เป็นธรรมดาต้องน้อมรับแต่ที่สำคัญต้องทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและ
เออ
โปร่งใส
สุจริตโปร่งใส
จับต้องพิสูจน์ได้
ต้องตรวจสอบได้สิ้นปีแถลงงบอะไรเงี้ย
นะฮะ ไอ้นี้ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยไม่ต้องไปห่วงเป็นเกราะค
อืม อืม คุรับ
้มภัยนะครับตอนนี้ยอดบริจาคเนี่ย
ครับ
83.6 ล้านแล้วนะ
ก็พอสมควรเลยนะครับ
เอาไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
นะครับโดยเฉพาะในยุคสมัยท่านเนี่ย อีกวงรอบ4 ปีปีนี้
อืม
หลี่หมิงก็เชื่อว่ายัง ไปโอลิมปิกเกมขออภัยไปบอลโลกคงยากเพราะว่าเทียบกับญี่ปุ่นเราก็ดูก็ต้องยอมรับความจริงกันนะ
แบบบอลโลก อืม ครับครับ
แต่ถ้าอีก4 ปีหรือ8 ปีข้างหน้าเนี่ยมีเบียดมีลุ้นกว่านี้
อืม อืมอืมอืม
นะฮะเดี๋ยวรอดู
ครับ อืม
มันไม่ใช่งานที่ง่ายแต่ Mission Impossible
ก็รอดูกันไป
นะฮะ ปฏิบัติการ ที่ ไม่มีใคร คิดว่าจะทำไม่ได้
ครับ
มันต้องทำได้
หลายชนิดกีฬาทำไม่เห็นแล้วกอล์ฟนี่คว้า3แชมป์ คนไทย
ครับ
อืม
เลสเตอร์ยังทำได้เลย
อืม
ขอแชมป์นะครับ
ครับ
เรื่องของ นักเตะอายุไม่เกิน21 ปีทีมชาติไทยไปเตะกับมาเลเซียนี่มีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นจะตีกันนะ
ครับก็บอลสี่เส้าที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ไทยผ่านเข้ารอบชิงไปเจอกับเจ้าภาพแล้วก็
ครับ
ไทยนำไปก่อนนะครับแล้วก็เลยมีปัญหากัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวมีปัญหาอะไรไปดูกัน
ดูเรื่องการ เดือดในเกมครับ
ครับ
ของเราเนี่ยกับมาเลเซียก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกัน
ใช่
นะฮะ นี่ครับเรามาได้ประตูก่อนนะครับ
นี่ครับ อืม
ลูกนี้
ก็มาเลเซียถ้าทีมชุดใหญ่ก็ตกลงไปพอสมควรนะครับ นะฮะก็ยัน อาเซียนเราก็ขึ้นมา เป็นที่หนึ่งที่สองกับฟิลิปปินส์ละแต่ว่าบอลเด็กเนี่ยก็ยังถือว่าไม่หนีกันมาก
ครับ จังหวะนี้เหมือนล้ำหน้าเลย
ครับ
นะฮะ นี่ครับจังหวะมีการปะทะกัน ชนเสาออกมาครับ แล้วซ้ำเข้าไป เรานำละ รูปเกมก็ยังตื่นเต้นเร้าใจครับอ้าวประตูไม่ออกมาครับ
ทิ้งมาลูกนี้สวยมากครับทิ้งมาลูกนี้สวยมาก
ประตูต้องออกมานะครับลูกนี้
ครับ ทิ้งมาช่องว่างพอดีเลยครับ
เนี่ยครับประตูไม่กล้าออกมาครับ
ออกไม่สุดครับ
อ่านเกมไม่ขาด
ครับก็พยายามจะยืนปิดมุมครับ ก็มุมไม่เยอะนะ <laughs> โอ้ยิงผ่านได้ครับ
หลังจากนั้นเป็นไง
ครับก็เสมอกันในเวลานี้แหละครับแล้วก็เป็นไทยอ่ะที่มาได้ประตูอีกประตูหนึ่ง
ครับ
เป็น2-1อ่ะเดี๋ยวดูกัน
ก็จังหวะนี้ มาเลเริ่มคึกครับ เริ่มคึกครึ่งหลังแล้วครับท้ายเกมเอาเราตัดบอลได้นะครับ
นะครับ เปิดไม่ดีครับไทยตัดได้เปิดยาวเหมือนกันครับลักษณะเดียวกันเลย แล้วเปิดมาลูกนี้นิ่มๆครับ ก็ขึ้นเป็น2-1
ดูครับวางยาวมันต้องมีจังหวะโต้กลับเร็วอย่างนี้นะครับแล้วเอาบอลลงเร็วโอ้โหใจเย็นด้วยนะครับ
ใช่ครับ วางแบบเดียวกันเลยครับกับมาเล ครับ คือจังหวะได้หมดเลยครับเติมมาพอดี หลุดมาหลายคนด้วยแหละ
ดูครับแม่ จังหวะนี้ถือว่าใจกว้างครับ
ครับ
เป็นญาติกับอาจารย์กว้างรอบคอบหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
ครับ
มีหลานด้วยชื่อ
ชื่ออะไรครับ
หลวมลุ่มล่ามครับ
<laughs>
นะ
อ่า
กว้างก็ต้องแคบสิครับ
เจนรบนะครับก็ยิง
อ้าวแล้วไหน จังหวะที่ปะทะกันไม่มีอ่ะ
ประตูชัยแล้วมีช่วงท้ายเกมที่เจนรบเนี่ยไปโดนอัดแล้วก็จุกลงไป
เออ แล้ว
แล้วก็มาเลเซียก็กรูเข้ามาเหมือนว่าคิดว่าถ่วงเวลาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอ
มีฮึดฮัดกันพอสมควร
้มีเงื้องเท้าจะเตะจะลบอะไรเงี้ยนะ
ใช่คือไปหิ้วเจนรบขึ้นเปด้วยตัวเองมันคือก็ผิดกติกาอะไรเงี้ย
เขาจะเร่งเวลาไงนะฮะ
ครับ แล้วก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ถ่วงเวลาแล้วก็ได้แชมป์ไปนะครับ
ครับได้แชมป์ไปครอง
ก็เป็นประเดิมเปิดฤกษ์ดีนะของโค้ชโย่งแล้วก็มาดามเดีย
โอ้โห
นะก็คุมทีมครั้งแรก
ครับ ขณะที่บอลทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพครั้งที่เท่าไหร่44 ใช่ไหม
ครับผม
นะฮะก็โอ้โหกว่าจะเข้ามาชิงได้เนี่ย
อืม
เกือบแย่เหมือนกันนะโอ้เตะกับซีเรียเนี่ยต้อง
ใช่ครับ นำ 2-0
เล่นกันถึงยิงจุดโทษกัน 8-9 คนนะครับโอ้โหลุ้นกัน
ใช่นำ2-0 โดนตีเสมอ2-2ยิงจุดโทษ
หัวใจแทบจะวายนะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ย
นี่ก็
แฟนบอลก็ไปชมไปเชียร์กันแล้วก็เราใส่เสื้อย้อนรอย
ย้อนยุค
ประวัติศาสตร์ย้อนยุคนะครับ
อ่า
ทีมจอร์แดนก็ถือว่าในระดับอาหรับก็พอใช้ได้
ครับ
ไม่ได้ขี้เหร่
ก็ชนะมาในนัดแรก3-1นะ
นะ
ชนะ UAE
ประเทศนี้ลีบิอยากไปนะจอร์แดนมีนครเพตา
ครับ
ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย คนดูก็หนาตานะครับกองเชียร์
วันนั้นฝนตกด้วยนะครับนั่งตากฝนกัน แล้วก็มาได้ประตูครึ่งหลังนะครึ่งแรกยังง่วงๆนิดนึง ครึ่งหลังนี่เมสซี่เจครับนะขวัญใจเมพิชชนาธเนี่ยฮะก็เปิดให้ธีรศิลป์ครับชาร์จเข้ามา
ครับ นี่นัดแรกนะนัดแรกนะครับที่เจอกับซีเรีย
อ่า
นะฮะ
ครับ
เพราะว่านัดที่สองนี่โอ้โห เกิดฤทธวีการยิงลูกที่ว่ากันว่าแฮร์รี่เคนกับเจอมี่วาร์ดี้เนี่ยเจมี่วาร์ดี้งงครับ
ครับ <laughs> อ่ะนี่ครับ ได้ประตูที่สอง
นี่ รู้สึกจะมงคลทดไก่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นี่ครับนึกว่าสบายๆแล้ว
อืม
นะแต่ว่าโอ้โหดันไปโดนซีเรียเจาะเอาช่วงท้ายเกมตีเสมอกัน 2-2
ครับ
นะครับ สุดท้ายเนี่ย ต้องมาเล่น ตรงนี้ครับไปพลาดนะครับ
นี่ครับจังหวะหลุดมาครับ กองหลังวันนั้นเล่นไม่ดีครับซิโก้เองยังไม่ค่อยตำหนินะยังออกปากพูดอะว่ารั่วไปหน่อย
ครับ โอ้
อืม
นี่ครับ ก็ 2-1 ก็นึกว่าไม่มีอะไรครับดูดิครับ
โอ้ลูกนี้หลอกครับ
จังหวะนี้หลอก2จังหวะแล้วก็ นี่ครับเข้าฮอสไป
นี่ครับ แล้วกองหลังตอนนั้นยืนกันสองคนนะครับผ่านช่องนั้นพอดีครับ ทางธนบูลกับน่าจะเป็นมิก้านะครับที่เปลี่ยนลงมาใหม่
ครับ มิก้าชูนนทรี
อืม
นะแบ็คขวานะฮะ แล้วก็สุดท้ายมายิงจุดโทษกัน
ครับ
แต่ว่าเราไปดูรอบชิงดีกว่า
อืม
รอบชิงคนเยอะกว่ารอบรองนะ
เยอะกว่าน่าจะ มาเพิ่มมาอีกสัก10,000คนนะวันนั้นผมก็ไปด้วยนะครับฝนตกเละเลย
เนาะ
นะครับ
ของเราเนี่ยก็ได้ปรับปรุงข้อบกพร่องหลังจากเฉียดฉิวที่จะเข้าชิงนะ
ครับ อืม
โอ้โห แต่รูปเกมหลี่หมิงก็ยังดูไม่ค่อยเนียนตาเหมือนกับการเก็บตัวยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ครับ อืม ครับผมครับอืม
นะฮะ สู้ตอนที่เล่นฟุตบอลโลกกับอิรักอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ
อืม ครับ
จะดีกว่านะครับมาดูรอบชิงชนะเลิศกันนะครับ
อืม
วันนั้นรอบชิงก็ฝนตกแต่ว่าตกก่อน
ภายในเกมก็ยังปล่อยๆอยู่นี่ครับนี่ครับ
รอบ อ๋อตกไม่เยอะนะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นอุลตร้าไทยแลนด์ อยู่ด้านบนอัฒจันทร์ก็คนมาเพิ่มเป็นน่าจะหลักหมื่นคนนะครับจากนัดแรก
ครับ ของเราก็ใช้ผู้เล่น เกือบจะชุดเดิมอ่ะ
ครับอืม
นะฮะ นี่ แล้วก็ การเล่นเนี่ย มันจบลงแบบเราได้ ประตู ซึ่งดูครับลูกนี้ครับ วาบ
ครึ่งหลังนะครับ
นะฮะครึ่งหลังแล้วครับ
อืม
โอ้โห
เป็นการหลอกที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ชนิดเจ้าตัวยังงงครับ
<laughs>
แม่เตะเช็ดบางครับ นำไป 1-0 แล้วก็รูปเกมก็ง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็ปิดกล่องด้วยนี่นะครับ
ก็ได้มาจังหวะเดิมๆนะครับปาดเข้ามากลางแล้วก็เป็นเกิกฤทธิ์คนเดิมนะครับยิง2ประตู จบเกมก็สกอร์นี้นะครับคว้าแชมป์ไปได้ในรอบเกือบ10 ปีเหมือนกันนะครับ ในการนี้
ครับท่านนายกสมาคมครับ นี่ผู้จัดการทีม
คุณขจรจิรวนนท์
ครับแล้วก็นำโดย นี่ครับ เจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันเจ้าบ่าว
ครับ อืม
บัตรบาทนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าโอ้โหมีการถวายพระพรให้กับ ในหลวงของเราด้วยนะครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ ถ้วยแห่งความสำเร็จเป็นการ
ครับ
ถือว่าอุ่นเครื่องทีมบอลไทยก่อนจะไปเตะบอลโลกนะครับเจอญี่ปุ่นด้วยนะประเดิมโอ้โห
อืม ครับ อืม ใช่เจอซาอุก่อนแล้วก็มาเจอญี่ปุ่นในบ้านเรา
เอาเจอซาอุก่อนนะ มาดูไฮไลท์ของบอลโตโยต้าลีกครับรอบ32ทีมนะครับ การท่าเรือเจอบางกอกกลาสนะครับคู่นี้การท่าเรือก็ถือว่าอยู่ดิวิชั่น 1จ่าฝูงละกำลังจะขึ้นมา
ครับ เป็นแจ็คตัวใหญ่อ่ะ อืม ครับ
นะครับ บางกอกกลาสก็เป็นจ่าฝูงอยู่พักหนึ่งก็แผ่วลงมานะฮะ
ครับผม นะก็ถือว่าทีมระดับเหมือนกับใกล้เคียงกันหน่อยนะครับ
ครับ
กว่าคู่อื่นกว่าคู่อื่น นะก็มาเจอกันที่แพทสเตเดียมนะไปดูกัน
ครับ คุณแป้งว่าไงนวลพันธ์ล่ำซำจะนำทีมกลับมาละ
อืม
นะฮะ
ก็เปลี่ยนโค้ชนะครับฤดูกาลนี้มาเซฮิโรวาดะ
การท่าเรือก็มีแฟนคลับ พันธุ์แท้อยู่อย่างน่าอบอุ่นชื่นมื่นหัวใจนะครับเข้าไปชม
ครับ ทีมใหญ่มาอย่างนี้ก็คนเต็มแน่นอนนะครับนะ
นะฮะ ก็ถ้วยนี้ก็มีโอกาสนะครับ
ลูกนี้ไป ทำฟาวล์นะครับ คุยกันอยู่ตั้งนานครับว่าจะโดนใบเหลืองหรือใบแดงนะครับเพราะเหมือนจะหลุดเดี่ยวแต่ว่าประกรณ์เปรมพักครับขึ้นมายิงนี่ฮะ คือผู้รักษาประตูนฤทธิ์ทวีกุลเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้มุมมากฮะแต่ว่าทิ้งตัวไปทางด้านขวาตัวเองแล้วหลง
อ๋ออ่านทางผิด โอ้โหที่ BG ก็มีโอกาสนะครับ
ก็เป็นประตู 1-0 ชนะไปนะครับ ล้มยักษ์แล้วก็ คู่นี้เป็น
อือห
นืครปฐมกับ
อ
SCG เมืองทอง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ้าว
ตัดไม่ให้รู้ตัวเลยนะครับทีมงานนะ
เออ เมืองทองก็เหนือกว่าเยอะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้าย นะครับกอล์ฟอดิศักดิ์ไกรสอน
คีตันซินวาดิศักดิ์ไกรสอนคนละลูก
นี่ครับ นี่มีการรวมพลังกัน2 4 6
ท่าประจำ
เอาเหรอ
ครับ ก็มีสับเปลี่ยนกันตัวผู้เล่นเยอะนะครับหลายทีม บางคนก็หวังหลายถ้วยบางวันก็บางทีมก็หวังถ้วยเดียวก็มีเปลี่ยนตัวกันมา ก็ทำให้ ตกรอบไปเยอะเหมือนกันนะทีมใหญ่ นะครับ
โอเคลิตันนี่ยิงเยอะมากนะครับ เกมรุกน่ากลัวครับสำหรับเมืองทองนะฮะปีนี้เนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะเบิ้ลแชมป์หลายถ้วยเดียวครับ
กระดกเข้ามาลูกนี้ นี่ครับ
ธีร อดิศักดิ์ไกรสอน
ดึงจังหวะสวยมาก
ครับ 2-0 นะเข้ารอบ
ครับ
16 ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูยูโรวันนี้ดีกว่าหลังจากเปิด เตะไปแล้วฝรั่งเศสคืนนี้แอมเบเนียกับสวิตเซอร์แลนด์ 2 ทุ่ม
ครับ
นะฮะ
แอลเบเนียฮะ
เวล แอมเบเนีย
แอมโมเนียมันเอาไว้ดม
เอาเหรอฮะ
<laughs> ครับผม
แอมเบเนียนะฮะ
ครับ
แล้วก็เวลกับสโลวาเกีย
ครับ
อังกฤษเนี่ยดันไปเตะตี 2กับรัสเซีย
ครับก็เปิดสนามแต่ว่ามันก็เป็นวันเสาร์พอดูได้
เหรอ
นะครับบางคนก็วันหยุด
เดี๋ยวนี้นอนดึกก็ไม่อยากนอนจะไม่อยากตื่นละนะครับ
ครับ
อ่ะงั้นก็จบกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงสุดท้าย รอคอยอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันครับ